คลิปนี้ป้าเกพามาดูนะคะ เมื่อวานป้าเกเปลี่ยนกระถางนะคะ จากถาดเพาะนะคะ ถาดเพาะ เนี่ยขนาดเท่านี้นะคะ แล้วก็มาใส่กระถาง 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเมล็ดที่ป้าเกสั่งมาจากแอปที่เขาขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมสดนะคะ ต้นนี้ ป้าเกไปดูใน YouTube ไปดูใน โลกโซเชียลนะคะ ตามสวนต่างๆที่มาให้ความรู้นะคะป้าเกก็สังเกตเอาว่า ในถาดเพาะเนี่ยจะต้องมีใบกี่ใบเราถึงจะแยกปลูกออกมานะคะ คือบางเจ้าเนี่ย บางสวนเนี่ย ใบขนาดนี้นะคะ เวลาแยกปลูกนี่เขาปลูกกระถาง 6 นิ้วเลยนะคะ แต่ป้าเกคือยังไม่ได้มีงบไปซื้อกระถาง 6 นิ้วนะคะป้าเกก็ลงกระถาง 4 นิ้วไปก่อน ซึ่งเป็นกระถางเก่านะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่เราสั่งมาในลักษณะที่ ไม่กี่เมล็ดนะคะ เป็นไม้ชื่อเฉพาะของเขาอย่างนมสดอย่างเอเลี่ยน เอเลี่ยนก็มี 14 กระถาง รถถังบวกเอเลี่ยนก็ ประมาณ 15 กระถางนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็ที่เคยบอกก็คือเป็นอนาคอนดาผสมนะคะอนาคอนดาผสมเนี่ยป้าเกจะปลูกประมาณ3ถาด 4 ถาด ถาดที่ 4 นี้ก็เป็นไม้มิตรภาพให้กับ คนที่รู้จักนะคะ นี่ค่ะ คือจะสังเกตได้เลยว่า นะป้าเกเวลาพูดไปแล้วก็จะไหลไปเรื่อยเลยนะคะ คลิปอาจจะยาวนะคะ จะสังเกตว่า ฝั่งเนี้ย เป็นอนาคอนดาที่แสงไม่ค่อยได้นะ แสงไม่ค่อยได้ ต้นไม่ค่อยโตนะ เนี่ย ต้นไม้ป้าเกเป็นแบบนี้นะคะ คือพอไม่ได้แสงนี่ไม่โตนะ นี่ป้าเกให้ดูเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้นโตกว่านะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาได้แสงเยอะกว่านะคะ ส่วนฝั่งนี้คือแสงน้อยกว่าต้นก็จะเล็กกว่า แล้วป้าเกให้ดูนะ อันนี้เป็นฮอลแลนด์นะคะ เป็นฮอลแลนด์ แต่ฮอลแลนด์เนี่ยจะผสมกับอะไรไม่รู้ เพราะว่าป้าเกให้เขาผสมตามธรรมชาติก็คือ ใช้พวก แมลงต่างๆเขาผสมใช้ลมนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะปลิวไปผสมเป็นลูกไม้ใหม่ อันนี้คือต้องแยกออกแล้วนะคะ เพราะใบเขาหลายชั้นแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเกต้องไปหาวัสดุปลูกนะคะ แล้วป้าเกมาให้ดู ความที่แสงไม่พอนะ บางเจ้าที่เขาเลี้ยง นะ ป้าเกก็จะพูดแต่ในส่วนของป้าเกที่เป็นสภาพแวดล้อมที่ป้าเกเลี้ยงนะคะ อย่างต้นนี้อ้าว ต้นนี้ปีหนึ่งนะคะ ได้เท่านี้จริงๆอ่ะวัดจากนิ้วโป้งป้าเกนะคะ เนี่ยได้แค่นี้จริงๆ คือแสงไม่พอนะคะ ถ้าเขามีแสงพอเนี่ยเขาจะโตมากกว่านี้นะคะ ป้าเกเคยลองเอาต้นไม้บางต้นเนี่ยเป็นไม้มิตรภาพเนี่ยไปให้คุณป้าที่ป้าเกไปเอาชวนชมมามิสไทยแลนด์นะคะ ก็เอาไปให้คุณป้าเลยนะคะ เลี้ยงแล้วคุณป้าเนี่ยก็จะไว้ที่โล่งๆใส่กระถาง แล้วคือได้แดดเต็มวันน่ะ ได้แดดทั้งวัน สรุปก็คือ พอป้าเกกลับไปที่บ้านคุณป้าอีกรอบหนึ่งอะ ทิ้งระยะไปนะคะ ไปดูคือ โขดใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก แล้วเอามาเทียบกับของป้าเกอะอยู่แค่เนี้ย ชวนชมชอบแสงแดดนะคะ ถ้าแสงเขาน้อยเขาโตช้า แต่เขาไม่ตาย แต่เราต้องควบคุมความชื้น เราจะทำเป็นบอนไซก็ได้นะคะ และมีบางท่านนะคะ เข้าใจผิดว่าชวนชมเนี่ยเป็นไม้ล้มลุก ถ้าตามความเข้าใจป้าเกว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นนะ เขาอยู่ได้หลายสิบปีนะคะ อ้าวเป็นไม้ยืนต้นนะ ไม่ใช่ไม้ล้มลุกนะ คะ เป็นไม้ยืนต้น แต่ที่เขาไม่ยืนต้นคือเขาเน่าตายนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม้ล้มลุกนะคะ ฉะนั้นก็ดู ศึกษาสภาพแวดล้อมไม่ว่าเราจะเลี้ยงแมวตอนแรกเลย เราก็ต้องศึกษาว่าเราจะเลี้ยงยังไง เลี้ยงสุนัข เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบอื่นแบบต่างๆ หรือทำอะไรก็ตาม เราจะต้องศึกษาให้ พอรู้คร่าวๆก่อน แล้วค่อยมาลงมือปฏิบัติ ลงมือเลี้ยง ลงมือทำ ฉะนั้นทฤษฎีสำคัญ แต่สำคัญกว่าทฤษฎีคือการลงมือทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ